สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำ วันนี้เรามาพบกันในคลิปความรักคนโสดแต่ละธาตุนะคะ สำหรับความรักของคนมีคู่อาจารย์จะแยกให้เป็นอีกคลิปนะคะ คลิปนี้จะเป็นความรักคนโสดชาวธาตุน้ำนะคะ ซึ่งได้แก่ ลัคนาราศีกรกฎพิจิกและมีน เรามาอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันค่ะชาวธาตุน้ำ ไพ่ของคุณ จะบอกเรื่องราวความรักของคุณอย่างไรบ้าง นะคะมาดูกัน ใบแรก อือหือ ใบแรกมาก็ดีเลยนะคะ The Magician โอ้ต่อมาค่ะ The Emperor โอ้ มาอีกแล้ว The Sun ค่ะ โอ้โห พร้อมที่จะรักแล้วมั้งคนธาตุน้ำ <laughs> ค่ะ เดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่ดีของคุณเลยค่ะคุณคนโสดชาวธาตุน้ำ โอ้โห เรื่องราวในอดีตของคุณนะคะ คุณทำมันมาได้ดีมากนะคะ ไม่ว่าคุณจะโสดมานานแค่ไหนหรือคุณจะเพิ่งโสดคุณเป็นคนที่สามารถที่จะ แสดงความรักไม่ว่าจะเป็นลักษณะของอ่าการดูแลเอาใจใส่นะคะ การพูดคุยการติดต่อสื่อสารคุณเป็นคนที่ รักษาสมดุลได้ดีมากๆคุณ take care คุณค่อนข้างจะ perfect ในเรื่องนี้เลยนะบอกได้เลยที่ผ่านๆมา คุณคนโสดคุณคุณยอดเยี่ยมมากนะคะ ตัวคุณนะคะฉลาดและรู้เท่าทัน คนทุกคนที่คุณน่ะมองอยู่คนที่คุณเล็งอยู่หรือแม้กระทั่งคนที่คุณน่ะเคยคบหากับเขาแล้วก็เลิกลากันไปคือคุณน่ะทันเขาหมด คุณรู้แล้วคุณมีวิธีการพูดคุณมีวิธีการที่จะจัดการกับเขานะคะซึ่งตัวคุณนะคะสามารถที่จะ กำกับเขาได้ด้วยซ้ำไปว่าให้เขาอะเดินกันไปในทิศทางไหน และเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะในอนาคตสำหรับคนชาวธาตุ น้ำที่ยังไม่มีคู่ที่เป็นคนโสด ตัวคุณอะพร้อมแล้วใครๆก็อยากเข้ามาหาคุณเพราะความรู้สึกของเขาอะค่ะ เขารู้จักคุณมานานแล้วอดีตอะที่ผ่านมาเขาเห็นแล้วว่าคุณอะดูแลคนรักของคุณอะดีขนาดไหนไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือคุณจะเป็นผู้ชายนะคะคุณดูแลคนเก่าของคุณอะได้ดีมากหรือแม้กระทั่งคนที่ยังไม่เคยมีแฟน คุณก็เป็นคนที่ดูแลเพื่อนหรือดูแลคนอื่นๆได้ดีจนเขารู้สึกว่าคนคนนี้ ถ้าเลือกอะ มันจะต้องดีแน่ๆเลยและตัวเขาอะก็อยากที่จะสานสัมพันธ์กับคุณ เขารู้สึกว่า อันนี้แหละ ถูกต้อง ใช่เลย คู่ควร เก่ง ฉลาด มีความสามารถ ใส่ใจ ดูแลดี เข้าอกเข้าใจผู้อื่น มี sense มี sense ในทุกเรื่อง โอ้ คุณธาตุน้ำคุณดู perfect มากเลย คือคุณไม่ได้ดูเป็นคนที่แบบซีเรียส จริงจัง ออกแนวนักวิชาการ แต่คุณมีแบบ sense ที่แบบสนุกสนาน ร่าเริง สดใส หรือถ้าคุณจะเครียด เวลาประชุม หรือเวลาทำงาน หรือเรื่องที่จะพูดคุยกันในลักษณะของจริงจัง คุณก็จริงจัง แล้วคุณก็นำเสนอหรือแสดงความคิดเห็นออกมาค่ะ ได้อย่างดีมากๆ ดังนั้นเขาจึงรู้สึกว่าคุณน่ะ คู่ควรกับเขา และเขาอะอยากจะดูแลคุณ เขาอะอยากจะอยู่กับคุณ เขาอยากให้คุณน่ะ มาอยู่กับเขาเพื่อที่ทำให้เขาอะเติมเต็มและมีความสุข เพราะสิ่งที่รออยู่ค่ะ มันคือความ enjoy ของชีวิต มันคือความสนุกสนาน ความ happy ความร่าเริง สีสันนะคะ แสดงว่าเดือนนี้คุณสำเร็จนะ หลายคนเลยล่ะ หลายคนเลยนะคะ ชาวธาตุน้ำ คุณมีโอกาสสำเร็จในเรื่องราวของความรักนะคะ แล้วก็จะมีความรักที่มีความสุขมากๆ ขอให้คุณนะคะ เปิดใจแล้วก็พร้อมนะคะ ที่ที่จะเข้าไป เพราะตัวคุณฉลาดอยู่แล้ว คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องเข้าไปกี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อจะดูและเช็คก่อนว่า โอเคจริงหรือเปล่า เขาเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่า เขาเป็น The Emperor จริงหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดือนนี้ ถ้าอยากจะเริ่มหรืออยากจะลองอะค่ะ ในการที่จะแบบเปิดโอกาสคุยกับคนอื่นมากขึ้น คนคนนั้นให้เขาเข้ามากระเถิบเข้ามามากขึ้นเนี่ย ก็ลองเปิดใจดูนะคะ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคุณนะคะ เซนส์ของคุณก็มี แล้วก็ดีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ คุณจะไม่ผิดพลาด ถ้าคุณเปิดโอกาสคุยกับเขาแล้ว แล้วก็แบบ เออ คิดว่าไม่น่าจะใช่ คุณก็จะสามารถพูดคุยกับเขา แล้วก็เคลียร์กันได้ และกลับมาอยู่ในสถานการณ์ status ที่มันสมควรและสมเหตุสมผลได้นะคะ จะไม่มีลักษณะของการที่แบบ มีปัญหาหรือว่างอแงใส่กัน เป็นลักษณะของการแบบ เข้าใจซึ่งกันและกันในเหตุและผล ซึ่งเป็นเดือนที่ดีของคุณมากๆเลยค่ะ ชาวธาตุน้ำ และตัวคุณเองอะค่ะ ก็ยังสามารถที่จะ จัดการหรือดูแลเรื่องราวทุกๆสิ่งได้ ถ้าคุณประสบความสำเร็จนะคะ เปิดใจแล้วได้คบหากันเดือนนี้ค่ะ คุณจะได้รับ เกียรติ ได้รับการยอมรับ ได้รับการเชิดชู อย่างดีนะคะ คุณ ไม่ตกเป็นตัวเลือกหรือเป็นคนลับๆ หรือคนอยู่ภายใต้เงาของใคร เพราะว่า เขาจะให้ แสงอันเจิดจรัสแก่คุณเต็มที่เลยค่ะ เพราะเขามองแล้วว่าคุณน่ะ คุณสมบัติอะ คู่ควรมากๆนะคะ คู่ควรที่จะได้เจอเขา คู่ควรที่จะได้อยู่คู่กับเขา คู่ควรที่จะจับมือไปด้วยกันและมีความสุข เอาละค่ะ คนธาตุน้ำ ความรักของคุณ คนโสด คือมีโอกาสจังหวะชีวิตที่ดีมากๆเลยนะคะ อาจารย์ก็ขอยินดีด้วย ดีใจด้วยจริงๆนะคะ เพราะว่าความรักมันทำให้ สีสันชีวิตมันสดใสค่ะ ทุกคนอมยิ้มและมีความสุขนะคะ โอเคค่ะ ชาวธาตุน้ำ อาจารย์ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ อาจารย์ขอให้ชาวธาตุน้ำค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็ใครสนใจก็กดกระดิ่งติดตามไว้ได้เลย เผื่อมีคลิปอะไรที่มันดีๆและถูกใจมันจะได้ pop up เตือนขึ้นมาก่อน จะได้รับฟังและรับชมก่อนคนอื่นเขานะคะ สำหรับวันนี้ อาจารย์ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ